สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำทาวน์เฮาส์นะคะ ทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ รีโนเวทใหม่กิ๊กเลยนะคะ พร้อมอยู่เลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ ทุกท่านปูกระเบื้องให้ใหม่ด้วยนะคะ รอบบ้านเลยค่ะ พิกัดอยู่ที่บ้านใหม่ศรีสะละเลิงนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตำบลบ้านใหม่นะคะ มีเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ตารางวาค่ะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ต่อเติมปูกระเบื้องรอบบ้านให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สะอาดสะอ้านพร้อมอยู่เลยนะคะ ใกล้โรงเรียนคนตาบอดค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท สนใจติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ เจ้าของมีบริการเดินเรื่องกู้ให้ฟรีค่ะ ตลอดจนจบเคสเลยค่ะ อยากมีบ้านนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากนะคะทุกท่าน เพียงท่านติดต่อไปนะคะ เขาก็มีบริการเดินเรื่องให้เราฟรีนะคะ ทุกท่าน เป็นเจ้าของบ้านกันได้เลยนะคะ เนื้อที่ ยี่สิบสี่ ตารางวานะคะ รีโนเวทแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ สะอาดสะอ้านน่าอยู่กันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ